หัวเสื่อมเลยบ่ต้องไก่ร้ายพี่น้องคันไก่ร้ายมันสิติด เชื่อมให้ เป็นเจ็ดปลาเนี่ยเราก็ต้องเร่งไฟให้พอดี อันนี้เร่งไฟอยู่ที่ เก้าสิบเก้าสิบเก้า เร่งไฟเก้าสิบเก้าที่พอดี พอดีละ บ่คอยบ่แห้ง เร่งไฟแห้งร้ายมันจะเฮ็ดให้ถูกไหม้ก่อน นี่ เชื่อม สิเคาะสิเคาะออกให้เบิ่งเด้อ นี่ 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 ที่เชื่อมก็ประมาณนี้พี่น้อง อยู่ติดนะ นี่
สนใจ ต่อ
นี่คณะ
ต่อสร้าง
สร้างสร้าง หน้าตาของสร้างก็สิประมาณนี้แหละ <laughs> เรียนได้พี่น้อง ทักมาถามได้ ว่าเชื่อมจะได้ให้มันง่าย อยู่อยู่ที่เฮาเร่งไฟนำพี่น้องเร่งไฟบ่ถือกะ
อืม
<laughs> เร่งไฟบ่ถือมันก็บ่ติดเด้อพี่น้องเร่งไฟคอย ลวดเชื่อมมันก็สิติดกับเหล็กแป๊บแป๊บเนาะ คลิปเฮาก็สิจบส่ำนี้เนาะ สบายดี
Di cia. Kamu di cia atau apa namanya?